สวัสดีค่ะ MITSUBISHI LANCER นะคะ เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี 2011 เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ สีขาวค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 97,000 บาทนะคะ เกียร์ช่วงล่างดีค่ะ สมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ สีสันเดิมๆค่ะ สวยสะอาดทั้งภายนอกภายในนะคะ ไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำนะคะ ทุกท่านคันนี้นะคะ ดูรอบๆคันนะคะทุกท่าน 97,000 บาท เกียร์ออโต้กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าภายในเป็นเบาะหนังนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะมีจอด้วยนะคะ ก็ใช้งานกันได้ปกตินะคะ สนใจไปดูรถได้ที่หลังโรงพยาบาลเปาโลศรีนครินทร์นะคะ ติดต่อนัดล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ เน้นโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ